ต้องยอมรับจริงๆเลยครับท่านผู้ชมว่าในผืนป่าของแอฟริกาแห่งนี้เป็นดินแดนที่รวมสัตว์นักล่าสุดอันตรายเอาไว้หลากหลายสายพันธุ์อย่างมากแต่ว่ามีสุดยอดนักล่าอยู่ชนิดหนึ่งครับที่มันชอบใช้ชีวิตอย่างเพียงลำพังเมื่อโตเต็มวัยแต่มีความอันตรายไม่แพ้สัตว์ที่อยู่ร่วมเป็นฝูงนั่นก็คือสัตว์นักล่าอย่างเสือดาวแล้วท่านผู้ชมเคยสงสัยกันบ้างหรือไม่ครับว่าเจ้าสุดยอดนักล่าในแอฟริกาตัวนี้มันมีวิธีการล่าเหยื่อเพื่อกินแบบไหนบ้างและมันล่าเหยื่อเหล่านั้นได้ยังไงเพียงลำพังซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมนึกไม่ออกแล้วล่ะก็รายการตามไปมองของเราในวันนี้จะขอเสนอเรื่องราวของการล่าเหยื่อของเสือดาวที่สุดยอดและน่าทึ่งมากที่สุดซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าในบรรดาสัตว์นักล่าของป่าแอฟริกาเสือดาวเป็นนักล่าภาคพื้นดินขนาดใหญ่เพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่สามารถซุ่มโจมตีเป้าหมายและกระโดดจากต้นไม้เพื่อล่าได้อย่างคล่องแคล่วซึ่งถ้าหากสัตว์ตัวไหนโชคร้ายพลาดไปอาศัยร่มเงาต้นไม้ที่เสือดาวนอนอยู่มันก็อาจจะชะตาขาดเพราะว่าโดนเสือดาวกระโดดขย้ำจนตายก็เป็นได้อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ที่อิมพาลาเคราะห์ร้ายตัวหนึ่งกำลังเดินแทะเล็มหญ้าอยู่ใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีเสือดาวยืนมองอยู่ด้านบนอย่างไม่ละสายตาและเมื่ออิมพาลาเริ่มเข้ามาใกล้จุดสังหารเสือดาวได้กระโดดลงมาขย้ำไปที่กลางลำตัวก่อนจะกระโจนไปงับที่คอหอยอิมพาลาอย่างแม่นยำแม่นี่ถ้าหากต้นไม้แถวบ้านแอดมีเสือดาวอยู่ด้านบนสงสัยต้องตัดทิ้งให้หมดเป็นแน่นะครับเนี่ย ในผืนป่าของแอฟริกาเมื่อวันเวลาผ่านไปถึงฤดูแห้งแล้งน้ำในบ่อน้ำตามพื้นที่ต่างๆที่เคยเปี่ยมล้นก็มักจะเริ่มระเหยหายไปเป็นเหตุให้ปลาต่างๆที่เคยหลบซ่อนอยู่ใต้ล่างนั้นมักจะถูกเปิดเผยจากการที่น้ำในบ่อเริ่มแห้งเหือดนั่นจึงเป็นโอกาสเหมาะสมมากๆครับที่เสือดาวเหล่านี้จะเดินไปล่าและกินพวกมันได้อย่างง่ายดายอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ในขณะที่ปลาบาเบลฝูงหนึ่งกำลังติดอยู่ในบ่อน้ำที่กำลังจะแห้งเหือดไปเสือดาวที่กำลังเดินหาอาหารด้วยความหิวโซตัวหนึ่งได้บังเอิญเดินผ่านมาพบเจอพอดีมันจึงกระโดดลงไปที่บ่อน้ำและจัดการใช้ขาหน้าและปากเผด็จศึกปลาขึ้นมาทันทีโอ้โหนอกจากมันจะล่าเหยื่อได้เก่งกาจแล้วมันจะกินอาหารได้อย่างหลากหลายอีกนะครับเนี่ยท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมเห็นการล่าปลาบาเบลของเสือดาวและท่านผู้ชมคิดว่ามันสุดยอดมากๆแล้วลองมาดูการล่านกอินทรีของพวกมันบ้างครับเพราะแม้ว่าเสือดาวในแอฟริกานั้นส่วนมากจะมีน้ำหนักตัวไม่ต่ำกว่า50กิโลกรัมและไม่น่าจะปีนต้นไม้ขึ้นไปถึงปลายยอดที่ส่วนมากจะเป็นกิ่งไม้เล็กๆเกินจะทนทานได้แต่แอดไม่รู้ว่าเจ้าเสือดาวตัวนี้มันไปฝึกวิชาตัวเบามาหรือเปล่าครับท่านผู้ชมเพราะแม้ว่ารังของนกอินทรีจะสร้างไว้สูงแค่ไหนมันกลับปีนขึ้นไปเผด็จศึกนกอินทรีและกินลงท้องได้อย่างง่ายดายแม่ล่าเหยื่อบนพื้นดินว่าสุดยอดแล้วนี่มันยังปีนขึ้นไปล่าบนยอดต้นไม้ได้อีกนะครับเนี่ย นอกจากเสือดาวในแอฟริกาเหล่านี้จะมีวิธีล่าเหยื่อที่หลากหลาย และล่าสัตว์ได้แทบทุกสายพันธุ์ในป่าแล้ว มันยังเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งครับ ที่ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดแห่งนักปล้นสะดม นั่นก็เพราะพวกมันสามารถแย่งอาหารจากสัตว์ตัวอื่น และล่าขึ้นไปกินบนต้นไม้ได้อย่างชิวๆอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ หลังจากที่ไฮยีน่าสามารถล่าอิมพาลา และกำลังแทะกินมันอยู่ใต้ต้นไม้ เสือดาวตัวหนึ่งพยายามเข้ามาต่อสู้ เพื่อหวังจะช่วงชิงอาหารจากไฮยีน่าและหลังจากที่มันต่อสู้กันอยู่พักหนึ่ง แม้ว่าไฮยีน่าจะสามารถปกป้องอาหารของมันไว้ได้ และฉีกชิ้นเนื้อบางส่วนเพื่อนำไปกินณจุดๆอื่นได้แล้ว แต่พอไฮยีน่าหันหลังให้อาหารของมันเท่านั้นแหละครับ เสือดาวได้รีบคาบอาหารชิ้นโตที่เหลือหนี และปีนขึ้นไปกินบนต้นไม้อย่างว่องไวแม่แอดคิดว่าตอนแรกไฮยีน่าตัวนี้น่าจะสงสารเสือดาวเลยอยากจะแบ่งอาหารให้กิน แต่ที่ไหนได้ล่ะครับ มันกลับโดนเสือดาวขโมยไปกินเกือบทั้งตัว ช่างน่าสงสารไฮยีน่าเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือการล่าเหยื่อของเสือดาวที่สุดยอดและน่าทึ่งมากที่สุด ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้รายการของเราจัดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอก ด้วยการแสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเรา ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ